แนวทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่หนึ่ง เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ป้ามวยไทยพาไปดูหวย ท่านที่ยังไม่ได้กดติดตาม ช่วยกันกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปใหม่ๆ ถ้าพร้อมแล้ว เชิญรับชมพร้อมๆกันได้เลยค่ะ เริ่มกันที่แนวทางเลขวิ่ง อาจารย์หนุ่มเชียงใหม่ งวดที่ผ่านมาหลุด ไม่เข้า งวดนี้มาลุ้นกันต่อค่ะ งวดวันที่หนึ่งเมษายนหกหก ในงวดนี้เจ็ดยังอยู่นะคะ สำหรับนักวิ่ง ให้วิ่งห้า วิ่งแล้วได้ตังค์ เน้นให้วิ่งห้า วิ่งแล้วได้ตังค์ แนวทางเลขวิ่งจากอาจารย์หนุ่มเชียงใหม่ ใบนี้เป็นเลขจับคู่บนเงินล้าน แนวทางรัฐบาลไทย งวดที่ผ่านมาก็ให้แม่น ให้เข้าบนตรงๆ เจ็ดสาม ตามต่องวดนี้ค่ะ งวดวันที่หนึ่งเมษายนหกหก เลขจับคู่บนตรงๆงวดนี้มี สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง แปดศูนย์ และ แปดหนึ่ง ชื่นชอบตัวเลขก็นำไปลุ้น นำไปเสี่ยงโชคกันได้นะคะ ใบนี้ให้แม่น ใบนี้เป็นเลขแอดผมชื่อดำ แนวทางรัฐบาลไทย งวดวันที่หนึ่งเมษายนหกหก เลขชุดสามตัวเต็งโต๊ดงวดนี้ให้เน้น แปดสี่สอง และ แปดสี่หนึ่ง ส่วนชุดคู่โต๊ดบนล่างงวดนี้ให้เน้น สี่แปด สี่หนึ่ง สี่สอง และ แปดสอง แนวทางเลขเด็ดจากแอดผมชื่อดำครับ ใบนี้เป็นเลขคนเซาะกราว แนวทางรัฐบาลไทย งวดวันที่หนึ่งเมษายนหกหก เลขชุดสองตัวบนงวดนี้ มี สี่สี่ ห้าสี่ และหกสอง แนวทางเลขเด็ดจากแอดคนเซาะกราว ใบนี้เป็นเลขแอดมินเอก แนวทางรัฐบาลไทย งวดวันที่หนึ่งเมษายนหกหก เลขชุดสองตัวบนล่างงวดนี้ มี หนึ่งสาม หนึ่งสี่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ หกแปด และเจ็ดเจ็ด ส่วนชุดสามตัวเต็งโต๊ดงวดนี้มี ห้าเจ็ดแปด สี่สามหนึ่ง แปดสี่หนึ่ง และสี่สี่หนึ่ง แนวทางเลขเด็ดจากแอดมินเอก ชื่นชอบตัวเลขก็นำไปลุ้นกันได้นะคะ ใบนี้เป็นเลขแอดลือลั่นสนั่นเมือง แนวทางรัฐบาลไทย งวดวันที่หนึ่งเมษายนหกหก ชุดสามตัวเต็งโต๊ดงวดนี้ มี เก้าสองสาม เก้าสามสอง สามเก้าสอง สามสองเก้า สองสามเก้า และสองเก้าสาม ใบนี้เป็นเลขคนมีโชค แนวทางรัฐบาลไทย งวดวันที่หนึ่งเมษายนหกหก เด่นบนงวดนี้ให้เด่นสอง ชุดสองตัวบนงวดนี้มี สองเจ็ด สองหก สองสาม ห้าสอง เก้าสอง และแปดสอง ส่วนชุดล่าง เด่นล่างงวดนี้ให้เด่นสี่ ชุดสองตัวล่างงวดนี้มี สี่สาม สี่เก้า สี่แปด ห้าสี่ หนึ่งสี่ และศูนย์สี่ แนวทางเลขเด็ดจากคนมีโชค ชื่นชอบตัวเลขก็นำไปลุ้นกันได้นะคะ ใบนี้เป็นเลขพลังเต่าหับ แนวทางรัฐบาลไทย งวดวันที่หนึ่งเมษายนหกหก เลขเด่นงวดนี้ให้เด่นสี่ เด่นเจ็ด ชุดคู่โต๊ดบนล่างงวดนี้ มี สี่สอง สี่เก้า หนึ่งสี่ สามสี่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหก ห้าเจ็ด และแปดเจ็ด แนวทางเลขเด็ดจากพลังเต่าหับ ใบนี้เป็นเลขแอดน้ำพุ แนวทางรัฐบาลไทย งวดวันที่หนึ่งเมษายนหกหก เลขชุดสองตัวล่างงวดนี้ให้เน้น แปดสอง เน้น เม็ดเดียวอัดหนักๆ ให้เน้น แปดสอง เน้น แปดสอง แนวทางเลขเด็ดจากแอดน้ำพุ ใบนี้เป็นเลขชุดถุงเงินถุงทอง แอดชลดา งวดวันที่หนึ่งเมษายนหกหก เลขชุดสามตัวงวดนี้มี ห้าแปดหนึ่ง หกแปดหนึ่ง และเจ็ดแปดหนึ่ง ส่วนชุดสองตัวบนล่างงวดนี้ มี แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดห้า แปดสอง แปดเจ็ด แปดแปด และห้าเจ็ด แนวทางเลขเด็ดจากแอดชลดา ใบนี้เป็นหวยไก่โต้ง แนวทางรัฐบาลไทย งวดวันที่หนึ่งเมษายนหกหก เลขเด่นงวดนี้ให้เด่นแปด เด่นหนึ่ง เด่นเจ็ด เด่นห้า ชุดคู่โต๊ดบนล่างงวดนี้ มี แปดเจ็ด แปดหนึ่ง แปดห้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า และหนึ่งห้า แนวทางเลขเด็ดจากหวยไก่โต้ง ชื่นชอบตัวเลขก็นำไปลุ้นกันได้นะคะ ใบนี้เป็นเลขอาจารย์สิงห์นำโชค แนวทางรัฐบาลไทย งวดวันที่หนึ่งเมษายนหกหก เลขเด่นงวดนี้ให้เด่นเก้า เด่นแปด ชุดสามตัวเต็งโต๊ดงวดนี้ มี สี่สี่เก้า สี่ห้าเก้า และ สี่เจ็ดเก้า ส่วนชุดคู่โต๊ดบนล่างงวดนี้มี สี่เก้า ห้าเก้า เจ็ดเก้า สามแปด สี่แปด หกแปด และ เจ็ดแปด แนวทางเลขเด็ดจากอาจารย์สิงห์นำโชค ชื่นชอบตัวเลขก็นำไปลุ้นกันได้เลยค่ะใบนี้เป็นเลขแม่นมาก แนวทางรัฐบาลไทย งวดวันที่หนึ่งเมษายนหกหก เลขเด่นงวดนี้ให้เด่นเก้า ชุดสองตัวบนล่างงวดนี้ มี เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด และ เก้าแปด แนวทางเลขเด็ดจากเลขแม่นมาก ชื่นชอบตัวเลขก็นำไปลุ้นกันได้นะคะใบนี้เป็นเลขชุดเน้นแอดประกอบไม่สนดับ แนวทางรัฐบาลไทย งวดวันที่หนึ่งเมษายนหกหก เลขชุดสามตัวเต็งโต๊ดงวดนี้ให้เน้น เจ็ดหกแปด เน้น เจ็ดหกแปด ส่วนชุดคู่โต๊ดบนล่างงวดนี้ให้เน้น เจ็ดหก เจ็ดแปด และ หกแปด แนวทางเลขเด็ดจากแอดประกอบไม่สนดับใบนี้เป็นเลขปู่สามแปด แนวทางรัฐบาลไทย งวดที่ผ่านมาก็ให้แม่น ให้เข้าทั้งบนและล่างตรงๆ เจ็ดสาม ตามต่องวดนี้ค่ะ งวดวันที่หนึ่งเมษายนหกหก เลขชุดสามตัวเต็งโต๊ดงวดนี้ มี สองหนึ่งเจ็ด และ สองหนึ่งแปด ตัดเล่นเป็นสองตัวได้นะคะ ส่วนชุดสองตัวบนล่างงวดนี้ มี เจ็ดศูนย์ และ เก้าศูนย์ แนวทางเลขเด็ดจากปู่สามแปด ชื่นชอบตัวเลขก็นำไปลุ้น นำไปเสี่ยงโชคกันได้นะคะ ใบนี้ก็ให้แม่น ปิดท้ายกันที่ใบนี้ค่ะ เลขต้นวาสนาพารวย แนวทางรัฐบาลไทย งวดวันที่หนึ่งเมษายนหกหก เลขชุดสามตัวเต็งโต๊ดงวดนี้ มี สี่หกแปด สี่หนึ่งเจ็ด และ สี่หนึ่งสอง ส่วนชุดคู่โต๊ดบนล่างงวดนี้ มี ศูนย์เก้า ศูนย์เจ็ด และ ศูนย์หนึ่ง แนวทางเลขเด็ดจากต้นวาสนาพารวย และนี่ก็เป็นแนวทางเลขเด็ดเลขดัง จากหลายสำนักหลายอาจารย์ที่ป้าได้คัดสรรนำมาเสนอในคลิปนี้ หากคุณผู้ชมชื่นชอบตัวเลข สามารถนำไปพิจารณา นำไปลุ้น นำไปเสี่ยงโชคกันได้เลยนะคะ ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลเลขเด็ด จากทุกสำนัก ทุกอาจารย์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ